ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ช่องมาวิน Channel นะครับ มากับป้าต๋อยคนมีเส้นนะครับ ก็สิได้พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภอยู่ศาลปู่ตาบ้านตำแยนะครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้มากันสองช่องนะครับ ช่องหนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแล อำพลกับบ่ได้มานะครับท่านผู้ชม พร้อมทั้งทีมงานบ่าวชัย บ่าวเขียด บ่าวไก่กับบ่ได้มานะครับ บ่าวเขียดก็ยังบ่ทันได้กลับจากชัยภูมิหรือชุมแพอยู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนบ่าวชัยก็คงจะไปกับหนุ่มอามนะครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้กันนะครับ เฮือนอยู่ใกล้กันครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมกับป้าต๋อยก็ได้เดินทางมานำกันนะครับ เพื่อสิมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้านนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เข้าไปหาศาล แล้วก็สิได้ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านผู้ชม เพื่อสักการะบูชากราบไหว้ ขออนุญาตถ่ายทำคลิป แล้วก็ขอโชคขอลาภนำปู่ตาเพิ่นนำเนาะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม ป้าต๋อยเรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ อยู่ข้างศาลปู่ตาบ้านตำแยนะครับ ปู่ตาบ้านตำแยนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือศาลปู่เพิ่นเนาะครับ ก็มีต้นผูอยู่ด้านหลังศาลนะครับ ต้นผูนี่ก็ต้นใหญ่นะครับ เกิดโดนแล้วครับ ต้นผูต้นนี้ ก็มีเคียเถาไม้ เคียเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์นะครับเนี่ย เคียไม้ เคียไม้ใหญ่ อยู่ข้างศาลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นะครับ ครับ บรรยากาศ ศาลเพิ่นก็ร่มรื่นดีครับนี่ แดดบ่ส่อง เพราะว่าต้นไม้นี่ปกคลุมนะครับ มีต้นข่อย ต้นผูนะครับ ที่ปกคลุมศาลเพิ่นแล้วก็มีเขี้ยไม้ใหญ่ปกคลุมศาลเพิ่น นะครับ ซึ่งเฮ็ดให้บรรยากาศภายในศาลปู่ตาเพิ่นร่มรื่นครับสงบ ชุ่มเย็นเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับป้าต้อยกำลังสิเตรียม สัมภาระ เป็นดอกไม้ธูปเทียน น้ำส้มน้ำหวานเนาะครับ ของบูชาปู่ตาเพิ่นนะครับที่เอาไป เตรียมถวายเพิ่นเนาะครับ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้นำกันนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าต้อยกำลังเตรียมของนี่นะครับ ดอกไม้ขันหาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหวานเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะได้จุดธูปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะได้จุดธูปกราบไหว้ขออนุญาต ปู่ตาเพิ่นเนาะครับแล้วก็สิ ได้ขอโชคขอลาภเพิ่นนำเนาะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม จุดธูปกราบไหว้นำกันเนาะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุเด้อปู่ ศาลปู่ตาบ้านตำแง่มื้อนี้ลูกหลานทีมงานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้นเนาะครับ กสิ <coughs> มาขอโชคขอลาภมาขออนุญาตถ่ายทำคลิป ขอโชคขอลาภนำปู่ตาปู่หูมีหูแก้วตาทิพย์ เพราะว่าได้ยินเกียรติศัพท์ ปู่เป็นผู้มี ญาณวิเศษ ฮู้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ลูกหลานก็สิได้มาเพิ่งพาอาศัย ขอโชคขอลาภนำปู่ เพื่อให้ปู่นี่ได้โปรดผายเลขท้ายรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เพื่อให้ลูกหลานหรือเอฟซีท่านผู้ชมทางบ้าน ได้เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวง เพื่อให้ได้รับโชคลาภของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ขอให้ปู่นี่โปรดผายให้ลูกให้หลาน ให้พ้นจากทุกข์ ให้พ้นจากหนี้จากสิน เพราะว่าลูกหลานหรือท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟซีหลายๆท่านหลายคนเพิ่นก็ได้ประสบกับปัญหา บ่ว่าสิเป็นโรคระบาดโควิด-19 เฮ็ดให้คนตกงานกระเด็นกระดอนขึ้นมาอยู่บ้านหลาย บริษัทห้างร้านเจ๊งระเนระนาด ข้าวยากหมากแพง ซ้ำมีหนำ ในเดี๋ยวนี้ก็เกิดอุทกภัย พายุถล่ม ฝนตกน้ำท่วม เฮือนซานไร่นาสาโท หลายหม่องหลายบ่อน ต่อไปข้างหน้านี่ ปีหน้าจะว่าสิมีข้าวปลูกหรือว่ามีข้าวกินบ่ ก็ยังบ่ทันฮู้เลยปู่เอ้ย มื้อนี้ก็ปู่ก็โปรดเมตตาสงสารลูกหลานชาวบ้านอ้อมแอ้มแถวนี้ ทั้งเอฟซีที่อยู่ต่างจังหวัดที่เพิ่นได้รับผลกระทบกับพายุ ก็ได้โปรดผายเพิ่นเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2565 โดยเถิดปู่เอ้ย เพราะว่าคันปู่ให้ลูกหลานชาวบ้านอ้อมแอ้ม ถือว่าบ้านตำแย บ้านหนองมะดุม ละแวกนี้ บ้านตาเนน หนองเหีย มื้อนี้ล่ะ ก็สิได้พ้น <coughs> จากทุกข์ ก็สิได้มีเงินไปซื้อข้าวปลูก ซื้อข้าวไว้ถ้ากิน ปู่โปรดเมตตาสงสารนี่เด้อปู่เอ้ย สามโตตรงๆเด้อปู่ ปังๆ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เด้อปู่เอ้ย สาธุ
ดังๆ ปังๆ สามโตเด้อปู่เอ้ย ตั้งใจมาหาปู่ มาขอเพิ่งบุญบารมีของปู่ ที่พึ่งสุดท้าย
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็สิพาท่านผู้ชมย่างเบิ่งรอบ
ๆ เขย่าเซียมซี
รอบๆ อ๋อ ก่อนสิย่างเบิ่งรอบๆนะครับ ก็สิเขย่าเซียมซีซะก่อน นะ เขย่าเซียมซีให้ สิให้ป้าต้อยนะครับ เพิ่นเขย่าครับ สาธุเด้อปู่ตาเอ้ย วันนี้ให้ป้าต้อยคนมีเส้นเพิ่นเขย่า
สาธุปู่ คันปู่ ลูกหลานมาขอปู่เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโต ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่ สามโตตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ
มาแล้วครับท่านผู้ชม ไม้แรกครับท่านผู้ชม หมายเลข 0ครับท่านผู้ชม หมายเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับ
หมายเลข 0 สาธุ
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลข4ครับท่านผู้ชม หมายเลข4ครับท่านผู้ชม 04ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม หมายที่สามหมายเลข3ครับท่านผู้ชม หมายเลข3ครับท่านผู้ชม043ครับท่านผู้ชม
043
ครับนี่คือเซียมซี่ ปูเพิ่นหยิบออกมาให้เนาะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวตอนนี้นะครับ
ล่อเลขถูกระวังล่อเลข
ล่อในขณะ การล่อเบิ้งเลขถูกเนาะครับท่านผู้ชมกสิพาท่านผู้ชมเบิ้งรอบๆสารเพิ่นเนาะครับแต่ก็เบิ้ง หม่องเล็กๆน้อยๆว่าเพิ่นมีอันใด ให้เบิ้งเป็นแนวทางแน่บ่ครับพี่เป็นตัวเลขบ่นะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่เดี๋ยวพ่อสอสางเพิ่นสร้างเมื่อ
เดี๋ยวไปเบิ้ง รอบๆศาลนำกันนะครับเดี๋ยวจังมาเบิ้งพ่อสอสั่ง
แต่ว่าเพิ่นล่างๆ พ่อสอสาง
ของศาลนี่นะครับ ว่าเพิ่นเขียนไว้พศเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ป้าต้อยเพิ่นเบิ้งก่อนนะครับ
สร้างเมื่อ
นี่ครับท่านผู้ชม
13แบบ13อันนี้คืออีหยังหนึ่งนี่ 741เนี่ยท่านผู้ชม
เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่ง
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ป้าต้อยแล้วเห็นเป็นเกต41พะนะครับอยู่ข้าง ฝาแอมศาลเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม เกต41บ่อ๋อนั่นนะผมเดี๋ยวเห็นอยู่ครับท่านผู้ชมมา จังให้ป้าต้อยแล้วเบิ่งเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งที่หลังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไม่ก่อน นี่ท่านผู้ชม ผมเห็นนี่
ค่ะท่านผู้ชม7
งวดที่แล้วนี่ผมจำแม่ง ไม้ตัวนี้ได้เลยครับนี่ท่านผู้ชมจำได้บ่ นี่ครับ ผมจำแม่งไม้ตัวนี้ได้เลยนี่ ตอนนั้นแม่งไม้ตัวนี้ ไปอยู่ใกล้เลข5นี่เลข5อยู่หลัง หอหลังศาลปู่คนนี้นะครับนี่ตอนนั้น แม่งไม้จับ นี่นะครับจับอยู่แถวนี้แหละครับ นั่นผมเขียนเป็นเลข5แต่ว่าแม่งไม้นี่ อยู่หน้าเลข5 ที่มันออก
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขท้ายลอตเตอรี่สองโตเป็น 15 51 งวดวันที่
741 นะคะ
16 ตุลา 2565 บ่หันนะครับท่านผู้ชม บัดนี้แมงไม้เพิ่นมาอยู่หม่องนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เพิ่นย้ายจากหลังหอหลังศาล เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ 741
นี่ครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่ แมงไม้
741 ค่ะท่านผู้ชม ข้างศาลเพิ่นเนาะค่ะ หม่องแป้น
นี่นะครับ แมงไม้ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่
741 หรือ 141 เนาะค่ะท่านผู้ชม
บัดนี้แมงไม้มาอยู่ ผมเห็นเลขข้างๆ แมงไม้นี่เป็นเลข 7 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับแมงไม้ด้วยครับนี่
อิหยังก่อ เห็นหยังก่อ
เห็นแมงไม้ นี่แมงไม้ตัวนี้
เอา แมงไม้ตัวเก่าอีกตั้น
แม่นนี่ แต่ว่าอยู่ข้างๆ นี่ ท่านผู้ชม ผมเห็นเป็นเลข 7 ข้างขวามือเห็นบ่ครับ นี่ครับ เป็น 7 ป่ะครับนี่ ข้างหน้าก็เป็น 7 นะบ่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่เป็น 7 บ่ แล้วแมงไม้อยู่กลาง นี่ครับ 7 ตัวนี้
เอา
แมงไม้นี่เป็น 1 นะครับท่านผู้ชม
นี่ เอา นี่ของข่อยคือเห็นจังซี่หั่น
เอานะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
นี่ครับ
เอาท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ ขอรอแค่แล
นี่นะครับ เอานะครับเนาะ
แมงไม้
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขที่ป้าต๋อยเราเห็นมาหันนะครับ เพราะว่าผมยังบ่ทันได้ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อยู่ข้างฝา นี่ครับ ที่ป้าต๋อยเราเห็นเป็น 741 บ่ครับนี่ นะครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ ข้างหลังศาลของปู่เพิ่น
741 นะครับท่านผู้ชม
ต้นโพธิ์ต้นบักใหญ่อยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม 741 นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ครับ เนี่ย เดี๋ยวอ้อมไปทางด้านหลังแล้วนะครับ
ด้านหลังไม้กับภูเขาเนาะค่ะเนาะ ปลวกขึ้นท่านผู้ชม ปลวกขึ้น ศาลปู่เพิ่น
นี่ครับเพิ่ง <coughs> เขี้ยใหม่
อันนี้เขาเอิ้นเคี่ยหยังก่อน
บ่ฮู้ว่าเป็นเขี้ยหยัง
ลมลื่นเย็นดีค่ะ
แต่ว่าเขี้ยใหญ่ครับนี่เขี้ยใหม่นี่ก็สิเกิดมาได้หลายปีแล้วครับนี่ บ่ฮู้ว่าจัก10 ปีหรือว่าสิเป็น100 ปีผมก็บ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
เคี่ยใหม่ มาเคี่ยใหม่เคี่ยนี่นะ ท่านผู้ชมเบิ่ง สถานที่ปูเพิ่น ร่มรื่นกกหูกกคอยเป็นเคี่ย เอาต้นใหม่คือเป็นเคี่ยจังสิต้นอิหยัง จ้าเดี๋ยวนะท่านผู้ชม เป็นเคี่ยแบบไงเลย
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปแล้วกันเนาะครับท่านผู้ชม เลขธูปคงจะใหม่เบิดแล้ว นะครับ เดี๋ยว เอ้า ป้าต้อยว่าสิไปเบิ่งเลขธูป เหลียวมาเห็นถ้วย นี่ไหม เป็นเกียรติป่ะนี่ เกียรติหาป่ะ นี่
กาห้องว่าก้าก้าอยู่
751ป่ะครับท่านผู้ชม นี่เลขถ้วย เสียงกาห้องเพิ่นว่า
กาบอกเลข
เอ้า กาบอกบ่แม่น
กาบอก
บ่แม่นปู่ตาเพิ่นบอกวะ เพิ่นมาเพิ่นห้องเพิ่นบริวารเพิ่นมาห้องบอก กาไข่ๆก็ว่า ได้เลขแล้วไหม นี่ เลขอยุถ้วยนี่ตัวนี้เป็นเกียรตินะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้5อันนี้1 5 7 1 7 5 1แม่นบ่ครับท่านผู้ชมนี่
ท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
หรือว่าเป็นสะ นี่3 5นะบ่ครับนี่ นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม
เลขธูปเนาะค่ะ
โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ธูปก็แตกจังซี่ ธูปก็แตกจังซี่ เห็นเป็นตัวใดคะท่านผู้ชมเนี่ย490ธูปแตกค่ะท่านผู้ชม490บ่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปน้องกันเนาะครับท่านผู้ชมป้าต้อยเราเบิ้งแล้วแล้วมั้งเดี๋ยวไปเบิ้งก่อนนะครับไป
เลขถูกแม่ถูกก็แตกแตกแตกอันนี้ นะท่านผู้ชมนะ490
นี่นะครับท่านผู้ชม ศาลปู่ตาบ้านตำแยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เป็น
ปู่ตาบ้านตำแย สร้างเมื่อ
490เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขถูก ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สร้าง วันที่ สร้าง4 เมษายนครับท่านผู้ชม4 เมษายน 2546นะครับท่านผู้ชม
สร้างเมื่อนี่
อ๋อ นี่บ่
กพ
อ๋ออันนั้นบ่แม่นอ๋อ
13 แมนอันนี้เลขสร้างเมื่อ
อันนั้น อ๋อ อ๋อผมตาบ่ค่อยดีสร้างเมื่อ13
กพ
กุมภาพันธ์ 2546นะครับท่านผู้ชม ครับขออภัยนะครับ
มาวินมาตาบ่ค่อยดีแล้วเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่าไปถือซ่าแล้ว
<laughs> ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
เมืองเด็กยุดถวยนะคะท่านผู้ชม ฉันเห็นเป็น ตัวใด
ครับ
สละ
อันนี้ก็มาเบิ่งเลขธูปเนาะครับท่านผู้ชมนี่
สโลสเล
เลขธูป
51บอกค่ะท่านผู้ชมเนี่ย351นะคะ
เลขธูปเป็น490บ่ครับท่านผู้ชมนี่490ไหมครับ
351นะคะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เลขถูกเลขเซียมซี่เลขถวย
490นะครับท่านผู้ชมเลขธูป
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นให้แล้วล่ะ กากับมาห้องบอกเลขแล้ว
ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม490นะครับ เลขธูปปู่ตาบ้านตำแยนะครับท่านผู้ชม
กากับมาห้องวนเวียนอยู่นี่กา กับ ปู่เพิ่นให้แล้วบ่กามาบอกว่าให้แล้วให้แล้วจ้ะ
โอ้ ผมเหลียวเข้าไปเบิ่งเห็นถ้วยอยู่ข้างในครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเอาถ้วย ท่านผู้ชมนี่ แก้วออกมา ถ้วย
คอรอแค่แหล่ปะ
เป็นคอลอแค่แหล่นะครับ
คอรอแค่แหล่เหมือนพ่อทองแหล่เลย เอาเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาปู่เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเป็นแนวทางไปเนาะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งตีเบิ่งเอานะครับ นี่ครับ <coughs> ท่านผู้ชมเห็นไปครับนี่ เดี๋ยวผมเบิ่งให้ไกลๆนะครับ ผมเห็นเป็น 157 นะครับท่านผู้ชมนี่ 157 นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นเป็น 157 ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ต้นผูใหญ่ ต้นผูใหญ่ เครือไม้เต็ม เครือไม้ย้อยลงมา เป็นทางเป็นเส้นเป็นสาย
นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วครับ ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปนำนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ศาลปู่ตาบ้านตำแงนะครับท่านผู้ชม ทีมงานช่องมาวิน Channel กับป้าต๋อยคนมีเส้น ก็จะได้กราบลาปู่เพิ่นไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ปู่นี่ให้โชคปังๆเด้อปู่เอ้ย งวดนี้ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ขอให้เอฟซีทางบ้านนะครับ โชคดีปังๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเส้น หนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแลนะครับ ช่องอำพล ครับ ท่านใดที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังๆรวยๆครับ ถืกลอตเตอรี่กันสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ ตามนั้นเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ